พวกพนักงานโรงงาน ไม่มีปัญญาซื้อของแพงๆแบบฉันหรอก เหม็นสาบเลย
ดูถูกอาชีพโรงงานแต่กลับมายืมเงินจากสาวโรงงานซะเองทุเรศ
ถึงพวกฉันจะเป็นสาวโรงงานน่ะ ก็เป็นอาชีพที่สุจริต เธอไม่ควรมาดูถูก
สันดานที่ชอบดูถูกคนอื่นมันเน่าเฟะยิ่งกว่ารถดูดซ่วม
กระเทยอย่างแกจะกล้าทำอะไรฉัน อ้าวหลิว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เธอมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
อ๋อ เรามารอรถไปทำงานน่ะ
อืม ทำงานเป็นสาวโรงงานน่ะเหรอ สมัยเรียนอ่ะฉันก็เห็นแกเรียนเก่งเก่งนึกว่าจะไปทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่ แต่นี่ก็เป็นแค่ สาวโรงงานเนี่ยเหรอ
ทำงานโรงงานนี่แหละ ใกล้บ้านดี ว่าแต่แกเถอะ ตอนนี้ทำงานที่ไหน
ฉันไม่ทำหรอกนะงานอ่ะ เอาเวลาไปปาร์ตี้ดีกว่า
เธอยังเหมือนสมัยเรียนเลยเนาะ ชอบปาร์ตี้ประจำเลยอะ
แกพูดอย่างเงี้ยหมายความว่าไง
เปล่าหรอก เราไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดให้น้ำเสียใจหรอกนะ คือเราเห็นพี่ชายของเธออะก็ทำงานที่เดียวกันกับเรา ก็คิดว่าเธออะจะไปทำงานโรงงานด้วยกันไง
ไปทำโรงงานจนๆ แล้วก็ทำจนมือหยาบ นั่งหลังขดหลังแข็ง ฉันไม่เอาด้วยหรอก
แต่ทำงานโรงงานก็ได้เงินนะน้ำ แถมเธอจะได้ช่วยพี่พงษ์แบ่งเบาภาระเขาไง
นี่เธอว่าฉันเป็นภาระเหรอ พี่พงษ์อ่ะเป็นพี่ชาย ก็ต้องทำงานหาเลี้ยงน้องมาถูกแล้ว จะให้ฉันลดตัวไปทำงานกระจอกกระจอกอ่ะ ฉันไม่ทำหรอก
จ้ะ
หลิวรถมาหรือยัง
ยังเลย
อ้าว หวัดดีจ้ะน้ำ กระเป๋าใบใหม่สวยดีนะ นาฬิกาก็หรู แหวนเพชรวงใหม่อีก
เพชรนี่แกรู้จักน้ำด้วยเหรอ ดีจังเลย เราจะได้เป็นเพื่อนด้วยกัน
แน่นอนสิหลิวก็น้ำอ่ะ
แน่นอนสิจ๊ะ อ้าวเพชร เนี่ย ฉันอะเพิ่งไปถอยแหวนมาใหม่เองอะดูสิ
อิจฉาแกจังเลยเนาะฉันอยากมีเงินเยอะๆแล้วเอาไปซื้อของโดยไม่ต้องคิดแบบแกจังเลย
แกคงทำงานโรงงานเหมือนหลิวสินะ พวกพนักงานโรงงาน ไม่มีปัญญาซื้อของแพงๆแบบฉันหรอก เหม็นสาบเลย
ทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะจ๊ะลืมแล้วเหรอพี่ชายของแกก็ทำงานโรงงานเหมือนกับพวกฉัน
แล้วยังไง จะพูดอะไรก็พูดตรงๆไม่ต้องมาอ้อมค้อม
จะเรื่องอะไรเงินของฉันอะเมื่อไหร่จะคืน
เงินอะไรไม่มีอย่ามามั่ว
ความจำเสื่อมหรือไงยะ
เออน้ำแกยืมเงินเพชรจริงเหรอเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องของแกไม่ต้องพูด
ใช่จะหลิว เพื่อนสาวสุดไฮโซของหลิวคนเนี้ยติดหนี้เพชรอยู่
ก็บอกว่าไม่มีไงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
ตอนแรกฉันก็เห็นใจนะ แต่ไม่เห็นแกจะเดือดเนื้อร้อนใจที่ติดหนี้ฉันเลย แทนที่จะหางานทำนี่อะไร กลับกินหรูอยู่สบายเอาเงินไปซื้อของแพงๆพวกเนี้ยคิดเหรอว่าฉันจะเชื่อคำพูดของแกอีกอะ
โอ๊ยไม่ต้องพูด ทำตัวเป็นกระเทยโรงงานน่ารำคาญ
นางนี่ ติดหนี้ไม่พอยังดูถูกคนอื่นอีกตอนมาขอยืมแทบจะกราบเท้าฉันพอตอนนี้ทำเชิดเป็นหงเลยนะ
โอ๊ยแค่เงินไม่กี่บาทจะอะไรนักหนา อ๋อ ทำงานโรงงานคงไม่พอเธอกินสินะถึงต้องมาทวงฉันอะ
น้ำแกติดเงินเพชรเขานะทำไมแกพูดจาแบบนี้ล่ะ
สาวไฮโซอย่างแกมายืมสาวโรงงานอย่างฉันทำไม
เพชรใจเย็นน่ะคนมองกันเต็มหมดแล้ว
ฉันละสงสัยจริงๆคนดีๆแบบหลิวมาคบกับคนแบบนางนี่ได้ยังไงขี้อวดไม่พอยังชอบดูถูกคนอื่นอีก
เพชรเบาๆนะยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันนี่
หลิวแกไม่ต้องมายุ่งมันไม่ใช่เรื่องของแก อย่าบอกแล้วว่าแกเข้าข้างมันอะ ก็คงจะเป็นเพราะ พวกโรงงานกันสินะ
น้ำไม่ใช่อย่างนั้นนะแกเข้าใจฉันผิดแล้วล่ะ
จะเอายังไงเงินของฉันอะคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่คืนก็เอาของของแกมา
จะบ้าหรือยังไง นี่มันของของฉันเรื่องอะไรฉันจะต้องให้แก ฉันบอกว่าไม่มีก็ไม่มีไงนู่นกลับไปทำงานต่ำๆของแกนู่นไป
อีนี่
เดี๋ยวสิเพชร ไม่อายคนอื่นมากหรือไง
มันสิต้องอาย ถ้าอาชีพของฉันต่ำแกก็ต่ำเหมือนกันนั่นแหละ ใช้เงินจากพี่ชายที่ทำงานโรงงานเหมือนกันนี่ ไม่มีงานทำไม่พอยังมีหน้ามาดูถูกคนอื่นอีก
ฉันจะใช้เงินใครอาชีพอะไรมันก็เรื่องของฉัน อย่ามาสารแหน่
ก็ถ้าแกไม่ดูถูกอาชีพโรงงานและคืนเงินฉันมาดีๆฉันก็ไม่อยากยุ่งหรอกอยาก
เพชร น้ำเขาติดเงินเพชรเท่าไหร่หรอ
รวมสามครั้งก็หนึ่งหมื่น ดูสิหลิวคนอะไร ดูถูกอาชีพโรงงานแต่กลับมายืมเงินจากสาวโรงงานซะเองทุเรศ
น้ำเธอยืมเงินเพชรไปเยอะแยะเธอเอาไปทำอะไรเหรอเนี่ย
จะอะไรได้ละจ๊ะก็เอาไปซื้อของพวกนี้มาประโคมให้ตัวเองดูดีขึ้นไงแต่ก็คงจะทำได้แค่ภายนอกเพราะสันดานที่ชอบดูถูกคนอื่นมันเน่าเฟะยิ่งกว่ารถดูดซ่วม
นางนี่แกดูดีตายแหละ แกกล้าดียังมาว่าฉ
ทำขนาดนี้เลยอีชะนี
หยุดเดี๋ยวนี้ไม่อายคนอื่นบ้างหรือไง ดูสิเขามองกันเต็มหมดแล้ว ยังไงก็โตๆกันแล้วค่อยๆคุยกันได้ไหม น้ำก็เหมือนกันถึงพวกฉันจะเป็นสาวโรงงานอ่ะก็เป็นอาชีพที่สุจริตเธอไม่ควรมาดูถูกถ้าเธอดูถูกพวกฉันอ่ะนะก็เท่ากับว่าเธออ่ะดูถูกพี่ชายตัวเองเหมือนกัน
สันดานอย่างนึงเนี่ยคงคิดได้หรอกหลิว
ทำงานโรงงานต่ำๆอย่ามาสั่งสอนฉัน
น้ำฉันว่าเธอพูดเกินไปแล้วนะถึงพวกฉันจะทำแค่โรงงานแต่เธอก็ไม่ควรมาดูถูกพวกฉัน ไม่ว่าอาชีพไหนจะสูงหรือต่ำมันอยู่ที่ใจค่ะไม่ใช่ที่อาชีพ
จะเอายังไง จะคืนเงินฉันมาดีๆหรือจะให้ฉันยึดของของแก
ก็บอกว่าไม่มีก็ไม่มีไงไม่ของของฉันอ่ะก็ไม่ให้อะไรทั้งนั้นแหละมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยไป
ได้ จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
กระเทยอย่างแกจะกล้าทำอะไรฉัน
เดี๋ยวแกได้รู้แน่
เพชร รถมาแล้วไปกันเถอะไป
เดี๋ยวแกได้รู้จักฉันแน่
ไปเลยใส่หัวไปเลยนะไป
นี่ยายตัวดี
อะไรพี่พงษ์
พี่รู้หมดแล้วนะว่าแกยืมเงินคนอื่นไปทั่ว
มีเพชรแน่เลย
ถ้าเขาไม่บอกพี่นะพี่ไม่รู้หรอกว่าน้องสาวตัวเองอ่ะจะดูถูกอาชีพที่พี่หาเลี้ยงแกจนถึงทุกวันนี้
โอ๊ยพี่พงษ์ไม่ต้องบ่น พี่อย่าเลิกทำงานโรงงานนะสักทีสิ ได้เงินก็น้อยฉันอายคนอื่นเขา
แกพูดออกมาได้ยังไงที่แกมีกินมีใช้ถึงทุกวันนี้ ก็เพราะว่าพี่อ่ะทำงานโรงงาน แกนี่ทำตัวแย่จริงๆเลย
โอ๊ย งั้นพี่อ่ะก็ไปใช้หนี้ยายเพชรแทนฉันสิ ฉันรำคาญมัน
ไม่พอกันสักทีพี่ก็ช่วยแกมามากพอแล้วนี่แกก็เรียนจบแล้วนี่ไปหางานทำแล้วก็รับผิดชอบในสิ่งตัวเองก่อซะ
แล้วฉันจะไปหางานทำที่ไหน
ก็โรงงานที่พี่ทำไง
โรงงานของพี่อะเหรอฉันไม่ทำหรอกให้ตายไงฉันก็ไม่ทำ
งั้นแกก็เลือกเอาละกันของแพงๆที่แกซื้อมาจะให้เขายึดหรือว่าแกจะไปทำงาน
โอ๊ยพี่พงษ์ยังไงฉันก็ไม่ทำ
เอ้า นี่มันสาวไฮโซที่ชอบดูถูกคนอื่นนี่นา ตายทำไมวันนี้ถึงใส่ชุดโรงงานล่ะคะ
นี่แก
อ๋อ หรือว่ามาทำงานหาเงินใช้หนี้ให้ฉัน ดูสิหลิวไม่คิดเลยนะว่าสาวไฮโซอย่างแม่เนี่ยจะยอมลดตัวมาทำงานโรงงานด้วย
เพชรไม่เอาหน่าไม่พูดแบบนี้ดิ
โอ๊ยก็บอกว่าพวกแกนั่นแหละฉันถึงต้องมาแต่งตัวบ้าเนี่ยอีกระเทยหน้าโง่
อย่าลืมนะว่าแกก็ใส่ชุดโรงงานเหมือนกันแถมยังเป็นน้องใหม่ซะด้วย ทำไมทำไมไม่ปากเก่งเหมือนวันก่อนล่ะ
เพชรพอได้แล้วเดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกหรอกนี่อยู่หน้าโรงงานเลยนะ
แกมันก็แค่สาวโรงงานต่ำๆ
อี
อย่ามาดูถูกฉันหน่อยเลยพวกแกก็สาวโรงงานเหมือนกันนั่นแหละ
อ่ะไม่ชอบโดนดูถูกเหมือนกันหรอกเหรอ เป็นไงล่ะโดนดูถูกเองซะบ้างรู้สึกยังไง นี่แหละความรู้สึกของคนที่โดนดูถูก สุดท้ายจนตอกจะต้องใช้เงินก็ต้องหันมาพึ่งอาชีพที่ตัวเองเคยดูถูกไว้ กรรมจริงๆ
เพชรพอได้แล้ว ส่วนน้ำถ้าเธอไม่ชอบการดูถูกอ่ะวันหลังเธอก็อย่าไปดูถูกคนอื่นอีกล่ะ
โอ๊ย อย่ามาทำตัวเสแสร้งว่าเป็นคนดีแล้วก็มาสอนฉันหน่อยเลย แกมันก็อยากจะดูถูกฉันเหมือนกับอีเพชรนั่นแหละ
อย่ามาว่าเพื่อนฉันนะรับผิดชอบเรื่องของตัวเองก่อนเถอะเงินของฉันจะเอายังไง
ตาบอดหรือยังไง ฉันจะเอาที่ไหนมาคืนฉันเพิ่งมาทำงานวันแรกอีปัญญาอ่อน
ได้ เห็นว่าแกเคยเป็นเพื่อนเก่าของหลิวหรอกนะ ขยันทำงานแล้วก็ทำโอทีเยอะๆนะจ๊ะ ฉันคุยกับพี่พงษ์แล้วเขาจะหักเงินเดือนของแกทุกเดือนมาคืนให้ฉันจนกว่าจะครบ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะสาวโรงงานคนใหม่
อี
ไปกันเถอะหลิว
จ้ะ
นี่พวกแก นี่ นี่จะชนอะไรก็ไม่รู้คันก็คันโอ๊ย โอ๊ย